มาออกมา ปีนออกมาเป็นไหม ฮะ ปีนออกมาเป็นไหม
โอ้ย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 ปีนอะไรนะโอ้ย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 มือเจ้ากับพ่อแห้งแล้ว
มือสอบเป็นยัง
ปีนอันนี้แหละ
ข้อยกำลังทายทำมันอยู่
บอก
เมื่อกี้มันเข้าไปแล้วมันออกข้อยก็เลยอุ้มมันออกมา
เข้าไปตรงไหน
เข้าไปในนี้เอง
เมื่อวานนี้มันลงไงแล้วก็เข้าขยมเล่นตรงนี้
อ๋อ
โตขึ้นมาอย่าขี้เกียจนะยายใช้เนี่ยขยันแบบนี้นี่
<laughs> ขยันแบบนี้เนี่ย
ดื้อแบบนี้
เอายายอย่าเฮ็ดมันให้มันปีนเข้าไป <coughs> โอ้ยอย่าไปต่อเก้าอี้มันทีหลัง <laughs> ยายไปกำกับมันเบิ่งเบิ่งมันนะ โอ้ขาข้างขาข้างยายขาข้าง ยายยายยายขาสิหัก โอ้
สเต็ปหลานฉันดี
สเต็ปร้านฉันดี
ดีมากด้วย
ดีมากด้วยเหรอ ดีโพดละ ไอ้ ไม่เปิดน้ำเล่นดิ ปิดน้ำปิดน้ำฟิลเตอร์ปิดน้ำ ปิดปิด
จังหวัดอุบลราชธานี บนเนื้อที่ สิบ ไร่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง
มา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 
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
มาเล่นน้ำกับตามาเล่นน้ำกับตาเร็วมามามาเร็ว
สีประจำโรงเรียน
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำตาไปเล่นน้ำอะไรจะไปเล่นน้ำ
สีเขียวชมพู
เล่นน้ำเลยดีกว่าเล่นน้ำเล่นน้ำตาจะไปเล่นน้ำแล้ว
โรงเรียนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ตาจะเล่นน้ำยังไง
โดยการนำของผู้บริหารสถานศึกษา นายสมใจ วิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งวิทยา และหัวหน้างานสี่ฝ่าย ภายใต้การพัฒนาโรงเรียนตามหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน และน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ไปเล่นน้ำไป อุ้ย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  มายาลาบมายาลาบ
โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
เกือบก็ไม่ใส่
ผู้ปกครอง นักเรียน
ตามมายาลาบไปก่อน
ศิษย์เก่า และภาคีเครือข่าย ร่วมกันดูแลช่วยเหลือโรงเรียนด้วยดีเสมอมา